สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอลครับผม ตอนนี้ก็เวลา แปดนาฬิกาเศษๆนี่แหละครับผมเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ต้องบอกว่าลมนรกแตกอีกมือมือหนึงครับผม พุ่นพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม พ่อใหญ่ชายพาเลาะก็เลยสีผ้าเอา ว่าวจุฬาร้อยเจ็ดสิบเซน มาแลนครับผม ฟังเสียงสนุมวนมวน หลังจากเมื่อคืน <laughs> ปล่อยไว้ปล่อยไว้เมื่อคืนนี่เสื้อขาดครับพี่น้อง <laughs> เสื้อขาดไปน้ำเอาเป็นกิโลพูนละ ไปไกลเติบอยู่ ไปเบิดชุดครับผม นำมาแล้วกสินมาปล่อยท่อนตัวบาทนี่ มามาลุ้นกัน นั่นต้นเสือกมหาภัย มันสีรอดหรือบ่รอด ลุ้นครับผม ต้นไม้หน้าหน้าพญายสายหลาย อุปสรรคเยอะ <laughs> แต่ละเทือนี่ อ่ะลุ้นกันพี่น้องผมสิผ่านหรือบ่ผ่านสามตัวหนึ่งไป ไปแล้วครับผมจังหวะเดียว จังหวะเดียวที่ลี่ครับผม บ่อยากเว้า บ่อยากเว้าขัดเสียงสนูพี่น้องผมย่านย่านพี่น้องบ่ได้ยินเสียงสนู <laughs> เลยปล่อยให้เบิ่งเลยครับผม คลิปนี้ขออนุญาตไหลยาวครับผม ไหลยาวๆให้ดู กับบรรยากาศ นี่ครับผม บรรยากาศช่วงสองโมง สองโมงเศษๆกุดาลม ลมครับผม ส่วน เอฟ ซี เอาข้วยมาลาม ส่วนเอาข้วยมาลามเอียงก็ จ้างกับบ่ลง จ้างกับบ่ลงจ้างกับบ่ลง <laughs> เอ้าเบิ่งวาวเฮาดีกว่าพี่น้อง นี่ครับผม สุดยอด เดี๋ยวไปเบิ้งมุมมองด้านท้ายพี่น้องผมอันนี้ก็ท้ายละแต่ว่าไปเบิ้งดีๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ยืนอยู่มัน ลมมันแห้งกล้องสั่นครับพี่น้องผมขอขออภัยครับผม ขออภัยกล้องสั่น ครับผม คุณ อาการวาวเฮ้าลีลา รอจุฬาท่าพยอง สุดยอดครับพี่น้องผมตัวนี้ ธนูกำลังลั่นเลยครับผม ลมตอนนี้ก็ต้องบอกว่าลมนรกแตกครับผมนี่เบิ่งบรรยากาศ คุณพี่น้อง ลมนรกแตก แต่ว่าว่าแต่ว่าเฮาบ่แตก <laughs> ว่าวเฮาสู้ได้สบายครับผม สนุกำลังลั่น สนุดังดีดีพี่น้องผม แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิได้ยินหรือบ่เพราะว่าลมมันแห้งครับผม พูดอะฟังเสียงลม ฟาดกกไม้วือวาวือวามากครับผม นี่ลีลาด้านท้ายพี่น้องผม สวยงามบ่ครับผม พ่อใหญ่ชายว่างามงาม สมสมฉายามันนั่นละรอจุฬา รอจุฬาท่าพยอง บ้านพ่อใหญ่ชายเอื้อนว่าวาวอีแจกครับผม นี่แหละว่าวอีแจก อีแจกร้อยเจ็ดสิบเซน สุดยอดครับผมมือเศร้าไปน้ำเอาไปเป็นกิโลครับผมลากเสือกไป <laughs> ลากเสือกไปบ่ไกลไข่ยุ่มลากเสือกไปบังก็น้ำหาง่ายครับผมที่แรกก็น้ำหาเสือกก่อนเห็นเสือกแล้วก็จังค่อย ไปเก็บเอาวาวครับผม <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นโหดสวนอยู่เพิ่นว่าเสือกผู้ใดดอกเพิ่นว่า <laughs> อ้าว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  ลมแห้งโพดพี่น้องผมปีก ปีกจนโกบเข้าหากันครับผม ลมแห้งปีกจนโกบเข้าหากัน ไปเบิ่งมุมมองด้านหน้าครับผม ครับผม ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งมุมมองด้านหน้าวันพูดอะเสือกติดต้นว่าครับพี่น้องผม ติดต้นว่าต้นนี้ยังบุญนี่ก็ม่วงอีกบาทนี่ เดี๋ยวไปปลดเสือกก่อนพี่น้องจะเข้า <laughs> โอ้ยอุปสรรคเยอะอุปสรรคเยอะ <laughs> ปลดเสือกออกก่อนพี่น้อง ไป ไป เออ รอดแล้วบาดนี่ โอ้ยอุปสรรคเยอะ มาจากต้นว่าต้นขาม ต้นม่วงต้นหยังบุนี่ ทั้งทงนี่ก็มาจากกอไผ่กกสะแบง พูดอะ บรรยากาศหน้าพญาซ่าก็ไม่หลายครับพี่น้องผม <laughs> ถ้าว่าบ่ดีนี่ไปบ่รอด <laughs> แต่ว่าตอนนี้รอดแล้วครับผม นี่ครับพี่น้องผม มุมมองด้านหน้า หลังจากปลดเสื้อออกจากกกว่าก็ขาม หลายแห้ง อุปสรรคเยอะครับผม <laughs> สัวสิได้แต่ละคลิปนี่บ่แม่นง่ายๆ หางเทือปล่อยขึ้นเสื้อกับไปของกกใหม่ บางเทือกับว่าวก็ไปติดกกใหม่อีกบาทนี่ <laughs> อันตรายอันตรายหน้าพ่อใหญ่ชายก็ไม่หลายครับผม <laughs> ซ้ำกันกับเขตป่าสงวนล่ะ ปล่อยวาวในเขตป่าสงวน <laughs> นี่ครับผม ปล่อยวาวในเขตป่าสงวน ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองสุบานครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชายน้ำเลยนะครับเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็ลมแห้งอากาศหนาวครับพี่น้องผม รักษาสุขภาพ ถนอมสุขภาพด้วยครับเด้อรักษาสุขภาพครับผมเดี๋ยวสิเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาว <laughs> พูดอะว่าวก็หลุดไปละหลุดออกจากโฟกัส ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องสักมีครับผมพอกันไม่คลิปหน้าครับขอให้อยู่ดีมีแห้งเว้ยทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ